ยังไง
ป๊าด
ดูดู
โอ้ยมองไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่ไฟ
ฮะ
<laughs> จะไปจับกบ
เดี๋ยวสว่างกว่านี้เราจะสว่างกว่านี้ก็ได้
ไหนจะไปจับกบนี่
อืม เอาสว่างขนาดไหน
<laughs> โอ้ย
เปิดไฟก่อนเดี๋ยวนะ
จะไปจับกบ <laughs> เอาเปิดดิไหน
อะ โชว์แสงก่อน
อย่าก้มเห็นหัวล้าน
อ้าวแสงสอง
<laughs> ว่ามีแสงสองแสงสาม
แสงสาม
<laughs> ไปส่งดูมีกบมีเขียดไหม
ก็สว่างนะ
<laughs> ส่องกบส่องเขียดดู <laughs> ดูนี่หอยมากินใบไม้ไหม
ยอดนี่สวยว่ะ แสงยอดมัน สวยเนาะ
<laughs> อย่าหันมา
มันอวบมากเลยนะแม่ฝุ่น
เออ
ยอดมันอวบมากเลย
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวให้มันไอ้นี่ก่อนจะค่อยตัด
อืม
อืมตัดแล้วมันจะขึ้นอีก <laughs>
เออ เอ้า ทำไมต้นนี้ใบไหม้
มันมันเป็นแมงอะไรไม่รู้ดำๆเหรอพ่อเหมือนแมลงกินมันอ่ะ
เหรอ
อืม
เออแปลกเว้ยแต่ต้นนี้ไม่โดน
อืม เนี่ยใบมันหงิก
ทำไง
มันเป็นเหมือนแมลงตัวเล็กๆดำๆอ่ะ
ทำไงวะ
บถ้าไม่ฉีดยาก็ไม่ได้กิน อ้าวโอเค
โอเคไป
<laughs> ปิดดิ อ้าวมืดตึ๊บ